เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis ครับ ปี สองพันสิบ กับราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับ รถหลักหมื่นราคาหลักแสนนะครับ คันนี้ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด รถสวยๆราคาย่อมเยาครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเกือบ สองแสน ครับ รถปี สองพันสิบ เนี่ยนะครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา มีชุดแต่งรอบคัน น้ำมันล้วน เครื่องดี เกียร์ดีครับ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ กุญแจรีโมทด้วย มีจอ Android เจ็ด นิ้ว เบาะหนังสภาพดีครับ เบาะ วี ไอ พี ครับ ภาษีไม่ขาดครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สีก็ทำมาใหม่ๆเลยครับ เพราะสีเดิมเป็นสีแท็กซี่นะครับ ไฟหน้าใหม่ใสกิ๊บ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับ เอาไปขี่กันหล่อๆได้ครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ ครับ พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ